Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Sukhā saṅghassa sāmaggīti. ความสามัคคี มีน้ำใจในหมู่มิตร ไม่จับผิด คิดร้ายไม่ประหาร ความสามัคคี มีเมตตามาร่วมงาน ช่วยประสานสร้างสัมพันธ์ให้มั่นคง ความสามัคคีมีคุณหนุนนำค่า ให้ก้าวหน้าดีงามตามประสงค์ ความสามัคคีมีธรรมย้ำยืนยง ความมั่นคงคงอยู่มิรู้คลาย ขอเจริญพรท่านผู้บริหารเทศบาลตำบลท่าศาลา นำโดยท่านนายกวิลาทีป สละชีพ และคณะที่มาจากบิ๊กซี ซึ่งในวันนี้ทางเทศบาลตำบลท่าศาลา และคณะบิ๊กซีได้จัดกิจกรรมสาธารณประโยชน์ หรือว่าบำเพ็ญประโยชน์ในทางพระพุทธศาสนา เพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชินี พระพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2567 นี้ ก็เหมือนที่อาตมาภาพได้ยกพระบาลีมาว่า ความสามัคคีนั้น เมื่อพวกเราทุกคนมีความสามัคคี มีการร่วมนำแรงนำใจกันมาเพื่อทำคุณงามความดี อย่างเช่นในวันนี้ก็มาช่วยทำความสะอาดวัด มีการล้างห้องน้ำหรือว่ากวาดลานวัดเป็นต้น ก็เข้ากับหลักธรรมที่ ที่มีอยู่ในใบนั้นว่า เมื่อการบริหารเพื่อประโยชน์แก่ประชาชน หรือว่าบริหารงานเพื่อประโยชน์สุขแก่คนทั่วไป ยึดหลักธรรมาภิบาล หรือก็เรียกว่าอปริหานิยธรรมเจ็ด ซึ่งหลักธรรมนี้อาตมาภาพได้ทำวิทยานิพนธ์ในปริญญาโทที่อาตมาได้ทำเกี่ยวกับเทศบาลตำบลท่าศาลา ก็ประกอบไปด้วย ข้อที่ 1 คือการหมั่นประชุมกันเนืองนิตย์ คือเวลาที่เราทำงานราชการก็ตาม หรือว่าในทางคณะสงฆ์ก็ตาม ก็หมั่นประชุมกันเป็นนิจ หรือว่าประชุมกันบ่อยๆ เพื่อถกเถียงกัน หาทางออกในปัญหาที่เกิดขึ้นในตำบลของตน เพื่อช่วยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น ในข้อที่ 2 นั่นก็เป็นความสามัคคีในการเข้าร่วมประชุม เมื่อเรามีการประชุมพร้อมเพรียงกัน เวลาเลิกก็เลิกพร้อมเพรียงกัน ส่วนในข้อที่ 3 นั้นเป็นการไม่สร้างกฎกติการะเบียบที่ไม่จำเป็น หรือว่าข้อกฎระเบียบที่มีอยู่แล้ว ที่ดีอยู่แล้ว ก็รักษาเอาไว้ แต่ไม่จำเป็นสร้างกฎระเบียบใหม่ที่ไม่จำเป็น ว่าอาจจะทำให้งานบางอย่างนั้นดำเนินการไปได้ยาก ส่วนข้อที่ 4 นั้นเป็นการเคารพต่อผู้นำ เมื่อเวลาผู้น้อยกว่ามาถึงที่ทำงาน เมื่อเวลาเข้าประชุมก็ให้ความเคารพต่อผู้นำ อย่างเช่น ลุกขึ้นเคารพ แล้วก็เวลาท่านประธานจุดธูปบูชาพระรัตนตรัยเป็นต้น เราก็ให้ความเคารพ พนมมือเพื่อให้เกียรติแด่ประธาน ส่วนในข้อที่ 5 นั้น เป็นการเคารพปกป้องคุ้มครองสตรี อย่างเช่น ในเทศบาลตำบลท่าศาลานั้น ส่วนมากก็เป็นผู้หญิงที่เป็นบุคลากร แต่ในความเป็นจริงนั้น ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง เราก็ควรให้ความเคารพซึ่งกันและกันเสมอ ไม่ว่าจะเป็นในองค์กรนั้น ผู้หญิงมีมากกว่าหรือว่าผู้ชายมีมากกว่าก็ตาม เราให้ความเคารพซึ่งกันและกันเสมอ ในข้อที่ 6 นั้นเป็นการให้ความเคารพสักการะต่อพระเจดีย์ พระเจดีย์ในที่นี้หมายถึงสถูปที่ดำรงไว้ซึ่งพระพุทธรูป หรือว่าคัมภีร์ต่างๆ ที่เกี่ยวกับหลักธรรม ถ้าในทางข้าราชการหรือว่าในทางชาวบ้านของเราก็เป็น เขาเรียกว่าศาลเจ้าที่มีไว้ที่ทำงานเพื่อให้บุคลากรหรือว่าประชาชนทั่วไปทำความเคารพสักการะแก่สิ่งเหล่านั้น เราก็ควรให้ความอารักขาคุ้มครองไว้ ส่วนในข้อที่ 7 นั้นก็เป็นการให้ความคุ้มครองรักษาพระศาสนา เหมือนที่ในรัฐธรรมนูญมาตรา 67 ที่ได้กำหนดไว้ว่า รัฐพึงรักษาคุ้มครองพระพุทธศาสนาและศาสนาอื่นๆ ที่ประชาชนชาวไทยได้เคารพบูชา เคารพนับถือมายาวนาน เพราะฉะนั้นในที่นี้ทั้งผู้บริหารเทศบาลตำบลท่าศาลา และคณะของบิ๊กซี แล้วก็โรงเรียนเทศบาลอนุบาลเทศบาลตำบลท่าศาลาก็ได้จัดกิจกรรมดีๆ ขึ้นมา เพื่อเป็นการสร้างความสามัคคีและสร้างคุณประโยชน์แก่พระพุทธศาสนา สร้างความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน ที่มีน้ำใจต่อกันและกัน วันนี้เราเป็นผู้น้อย แต่ว่าวันหน้าเราอาจจะเป็นผู้นำ วันนี้ผู้นำทำให้เราดู เราก็ดูและทำตาม วันหน้า เมื่อผู้นำไม่อยู่ เราเป็นผู้น้อยในวันนี้ก็เป็นผู้นำในวันหน้า เพราะฉะนั้นเราทุกคนก็ได้มีโอกาสมาทำคุณงามความดี จัดกิจกรรม เพื่อเป็นถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระราชินีพระพันปีหลวง เนื่องในวันพระชนมพรรษา 12 สิงหานี้ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพขออ้างอิงถึงคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ ณ วัดหัวช้างแห่งนี้ ช่วยคุ้มครองปกป้องรักษา ท่านผู้บริหารเทศบาลตำบลท่าศาลา ได้เป็นประธานในพิธีแห่งนี้ และคณะของบิ๊กซี เช่นเดียวกับโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบลท่าศาลา ขอคิดสิ่งอื่นประการใดที่เป็นไปโดยชอบประกอบโดยธรรมไซร้ ขอสิ่งนั้นทั้งหมดจงพลันสำเร็จ จงพลันสำเร็จ แก่ทุกๆ ท่านเทอญ